5 ข้อที่คุณควรรู้เกี่ยวกับปลวกก่อนที่คุณจะเสียเงินหลักแสน 1. ปลวกจะไม่หลับ ไม่พัก ไม่หยุดกิน จนกว่าบ้านของคุณจะพัง 2. บ้านใหม่ก็โดนได้ 3. ปลวกมันจะเริ่มกัดจากข้างใน กว่าคุณจะรู้ตัวอีกทีมันก็สายเกินไปเสียแล้ว 4. น้ำยาที่คุณใช้ถ้ามันผิดประเภทหรือไม่ได้คุณภาพ เท่ากับว่าคุณยังไม่ได้กำจัดปลวก 5. ป้องกันไว้ก่อนมักจะถูกกว่าซ่อมเสมอ อย่ารอให้พื้นคุณยุบหรือผนังคุณพัง คุณถึงคิดที่จะกำจัดมัน และถ้าคุณไม่อยากเสียเงินหลักแสน เลยเห็นบ้านของคุณกลายเป็นซากพังๆ ติดต่อเรามาเถอะครับ กำจัดปลวกอุบล เรามาพร้อมกับทีมงานมืออาชีพจากร้าน Thai Top Pest Control Service ทั้งปลอดภัยได้ผลจริง ปลวกหายยกรัง ติดต่อเลยครับ คุณสมจิต เบอร์โทร 098-127-0653 ให้บริการในจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร และจังหวัดอำนาจเจริญ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.kamchatpluakubon.com เพราะบ้านของคุณไม่ควรตกเป็นเหยื่อของปลวก